โพสต์ล่าสุดของเบส รักษ์วนีย์โพสต์ล่าสุดเบส รักษ์วนีย์ชาวเน็ตแห่โฟกัสที่ใบหน้าตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดง และนายแบบมากความสามารถที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเบส รักษ์วนีย์ดารานักแสดงที่กำลังโด่งดัง และมีผลงานที่กำลังได้รับความนิยมเลยทีเดียวสำหรับดาราสาวชื่อดัง เบส รักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวคนโตของสมรักคำสิงห์ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกมากมายหลายด้านของเธออยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียล ด้วยความสวยและความเก่งของเธอทำให้เธอมีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ติดตามชื่นชอบ ล่าสุดสาวเบสได้ไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทย เธอได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมมาในลุคโชว์เอวและหน้าท้องสวย เท่ไม่น้อยหน้าใคร และแฟนคลับหลายคนก็ต่างทักและแสดงความคิดเห็นตรงกันว่าสาวเบสนั้นสวยขึ้นมากๆ ผอมแล้วหน้าเรียวเป๊ะสุดๆเลย